กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงบุคคลคนหนึ่งนะไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นผู้ที่ ยังไง ได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงความยุติธรรมนะ โดยเฉพาะสายงานที่ใช้กฎหมายเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นการประกอบอาชีพเลี้ยงชีพนี่ สิ่งบางสิ่งบางอย่างนี่ไม่ควรแสดงออกมากมายนะผมว่าในความคิดผมนะ เช่นการที่เกลียดใครมากมาย แล้วก็ จริงครับ การแสดงออกที่เราแสดงออกก็คือการ ถ่าย เขาเรียกว่าอะไรทำคลิปวิดีโอซึ่งเขาก็บอกว่าห้องฉัน ช่องฉันฉันจะทำอะไรก็ได้นี่มันก็ใช่นะแต่ มันแสดงออกให้คนหลายคนเห็นในมุมมองผมก็ไม่น่าเชื่อว่า คนเราจะเป็นขนาดนี้นะ ถามว่าผมเคยเป็นไหม แม้ผมเป็นนะผมไม่ชอบใครผมก็ไม่ได้เอาออกมา เขาเรียกว่ามาแสดงให้คนอื่นทั่วไปเห็นเพราะว่าผมมองว่า คนเห็นด้วยนี่คงไม่เยอะแต่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะที่ คลิปผมนี่หรือคลิปทนายนงนี่มีคนดู 1,000 2,000 3,000 ของผมนี่ มี 4,000 กว่าตื่นเช้าขึ้นมาแต่เขานี่โอ้โห แต่หมื่นหรือหมื่นขึ้นทุกคลิป คนคงจะชอบแบบนั้นหรืออีกประการหนึ่งก็คือฝ่ายสนับสนุนฝ่ายนี้ไม่เข้ามาดูนะมีแต่ฝ่ายเขาดูกัน หรือฝ่ายเราไปดูเขาอย่างนั้นมันทำให้บางคนนี่เข้าใจผิดสำคัญตัวผิดนะว่าโอ้ฉันทำแบบนี้ถูกมากเลยคนเห็นด้วยคนมาดูเยอะมันเป็นไปได้ แต่อะไรก็ตามเนาะเรื่องอย่างนั้นนี่ผมไม่เอามาใส่ใจผมใส่ใจเรื่องที่ว่า คุณธรรมของนักกฎหมายนี่ มันจริงไหมที่จะเหมือนกับจะไป อาฆาตมาตร้ายมุ่งร้ายต่อใครบางคนถามว่าถ้าคนอื่นนี่ไม่แปลกเท่าไหร่นะแต่เคยเป็นอดีตลูกความตัวเองนี่ยิ่งหนักนะผมว่าผมก็อยากให้ สภานี่เห็นนะ <laughs> เห็นคลิปตัวนี้เหมือนกันนะก็เดี๋ยวก็จะลองติดต่อสภาดูอีกทีหนึ่งนะว่า สิ่งที่พูดนี่มันเหมาะสมหรือไม่เพราะว่าการที่ เราเนี่ย บอกว่าอะไรที่เขาผิดนะหรือมีส่วนที่น่าจะผิดนี่ก็จะร้องอย่างเดียว คือพูดไปว่า จะไม่ผุดให้เกิดเลยนะคือ การดำรงชีวิตในโลกนี้นี่เขาจะทำลายให้ เป็นไปไม่ได้เลยก็คือไม่สามารถยืนอยู่ได้ ไม่คิดนะว่าจะเกิดจาก ถ้อยคำของนักกฎหมายนะผมเองถามว่าผมเคยทำคิดผมยังไม่คิดเลยที่จะไปทำลายคนขนาดนั้น แต่ว่าถามว่ามัน เขาพูดถูกมีเหตุผลไหมก็ถูกครับ จะเป็นคนร้องอยู่ตลอดเวลาเหมือนนักร้องคนก่อนเขาก็ร้องอยู่นิสัยเขาเป็นอย่างนั้นนี่ตัวแต่เขาก็ร้องคนทั่วไปก็คือใครผิดเขาก็โอเคแต่เนี่ยจ้องจะเอาครอบครัวนี้เป็นอย่างเดียวเลยแล้วก็นิสัยอย่างหนึ่งซึ่ง นักกฎหมายหรือ คือ มันเป็นเรื่องอะไรล่ะ มารยาททนายก็ไม่ คือน่าจะไม่ทำอย่างนั้นด้วยการที่ อวดอ้างคน บางคนซึ่งมียศถาบรรดาศักดิ์ว่าเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนสไตล์นี้เคยเห็นมาครั้งหนึ่งแล้วที่อ้างผู้การนะ อันนี้ก็เหมือนกับอ้างนะผู้การแล้วก็ยังไปอ้าง อะไร สรรพากรจังหวัดหรือใครอ่ะ ไม่รู้นะตัวนี้จำไม่ค่อยได้นะก็คือคนตรวจสอบเกี่ยวกับ บริษัทอะไรทำนองนี้นะบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดอะไรนี้สรรพากรหรือเปล่านะ เป็นเคลื่อนเป็นอะไรเนี่ยเราเหมือนกับ การที่ จะเอา คือยังไง เอาอำนาจนะอำนาจแบบอำนาจที่ไม่ตรงไปตรงมานะ เพื่อที่จะมากดคนคนหนึ่ง ไอ้เรื่องทะเลาะกันนี่ผมรู้นะเพราะว่า ก็ได้ฟังกันทั้งคู่อยู่แต่การ พูดในลักษณะนี้นี่ มันแปลกใจเท่านั้นเองนะถ้าคนธรรมดาพูด ก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> แล้วก็ยังไปบอกว่าเขาพูดนี่เป็น อะไรมีลักษณะสะทุนมากอะไรทำนองนี้ ถ้าตีกลับมาที่ตัวเองเนี่ยผมว่า มันหนักหนาสาหัสมากนะ การแสดงตัว <coughs> การแสดงตัวตนอย่างนี้เนี่ย ผมก็ ไอ้ยังไงล่ะบอกไปถึงใครบอกไปถึงคนที่คิดดีนะอย่าทำอย่างนี้นะถ้าเราเป็นนักกฎหมายก็อย่าพยายามทำอย่างนี้ ไอ้นี่คือสิ่งที่เสื่อมเสียต่อจริยธรรมของนักกฎหมายเป็นอย่างยิ่งนะการอาฆาตมาตร้ายลักษณะนี้ส่วนเขาเจริญก้าวหน้าในช่อง YouTube หรือใน ยังไงล่ะหากินทางโซเชียลได้เป็นอย่างดีเพราะว่าคนลักษณะประเภทนี้มาเยอะก็แล้วแต่เขา เราหากจะเป็นคนดีเนี่ย เราก็ไม่ควรจะเอาเยี่ยงอย่างนะเรื่องอย่างนี้เนี่ยผมบอก แม้เขาจะบอกว่าบางทีเนาะพวกเราก็ดูอาจจะโอ้โหเขาเจริญก้าวหน้ามากเลยนะทนายดูฝ่ายเขาเดอะนั่นเดอะนี่เนี่ยโอ้โหโอ้ยท่านไปดูเลยคนดูไม่ค่อยมีหรอกนะ คนดูไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่า อย่าว่าแต่ฝ่ายเขาฝ่ายเราเลยการดูถูกคน การดูถูก คนชมนี่ก็คือการทำกริยาตาทางเหมือนไม่สนใจ คือประมาณว่าฉันทำอะไรคนก็ดูนะฉันอยู่ในลักษณะไหนคนก็ต้องดูเพราะฉันเป็นคนเด่นคนดังหรือคนที่ดีเลิศประเสริฐศรีเป็นอย่างนั้นอันนั้น ในจุดนี้นี่ก็ เห็นด้วยอยู่นะแต่ว่าในการลักษณะอาฆาตมาร้ายอย่างนี้นี่ไม่เห็นด้วยถามว่าทนายจะไปยุ่งอะไรกับเขาไปห้ามเขาเหรอผมไม่ได้ถือสิทธิ์หรอกว่าสภาเป็นของผมจะมาทำแปดเปื้อนเนี่ยไม่นะครับแต่ว่าบางครั้งนี่ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็อยากให้คนดูเยอะนะโดยเฉพาะ กรรมการมารยาทนี่ก็อยากให้ดูเหมือนกันนะว่า มันโอเคไหมที่ คนของสภาเป็น คนของ ในองค์กรเราเนี่ยเป็นอย่างนี้ก็อยากให้เขาดูนะ <laughs> ก็ ส่วนตัวน่ะน้อยใจอะไรไหม เขาพูดก็ถูกแต่เรื่องน้อยใจว่า เขาโดดเด่นมากเนี่ยไม่นะผมอันนี้ผมไม่น้อยใจไม่แข่งวาสนาหรือแข่งแสงลักษณะนี้นะ ส่วนตัวของชัยพลเองนี่ ผมก็ได้ไลน์ไปบอกอยู่นะบางครั้งเนี่ย เพิ่งไลน์นะ <laughs> แต่ก่อนก็ไม่ได้ไลน์หรอกนะเพราะส่วนมากก็คือถ้าเขาทำเขาปรึกษาก็อาจจะให้แนวคิดนะ แต่ไม่ได้ปรึกษาก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ตอนนี้รู้สึกว่านะฟังคลิปก็ตอนนี้เรารู้สึกว่าเป็นห่วงเหมือนกันนะก็ได้ไลน์ไปบอกส่วนเรื่องอะไรก็ปิดเป็นความลับนะว่า อะไรที่พูดไปเนาะก็ไม่รู้เขาจะไปเปิดดูแชทหรือเปล่าเพราะว่าเห็น ในไลน์เขานี่เป็น 800-900 คนเลยนะต่อวันก็ดูไปนะแต่ก็ ถ้ายังไงใครได้ยินก็บอกชัยพลไปดูไลน์ผมด้วยนะว่าผมพูดอะไรไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องปัจจุบันอยู่ส่วนเรื่องหนึ่งซึ่ง มีใครก็ได้เนาะคนหนึ่งนะเป็นเพื่อนในไลน์เนาะ <laughs> แล้วก็เกี่ยวกับคดีมากเลยก็คือคดีของ ชัยพลที่บอกว่าคดีอุทธรณ์นะ อุทธรณ์ อุทธรณ์ เรื่อง บุกรุกป่าสงวนนะว่าจะออกมาอ่านวันที่1 มิถุนาใช่ไหมซึ่งเป็นวันนัด สืบพยานด้วยนั้นอันนี้เนี่ยเขาแจ้งมานะคนนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะก็คืออยู่ในวงใน เขาบอกว่ายังไม่มีหมายแจ้งให้จำเลยและแจ้งให้ทนายจำเลยทราบเลยว่า จะมีการอ่านคำพิพากษาอันนี้พวกเรา ถามว่าเป็นยังไงผลต่างไม่เยอะนะแต่สิ่งที่เยอะก็คือเอ๊ะใครมาโกหกคนแรกว่าจะมีการอ่านคำพิพากษาในวันนั้น ถ้า เป็นฝ่ายตรงข้ามมาทำก่อนเนี่ย ถามว่าฝ่ายตรงข้ามมาทำก่อนหนึ่งคือตั้งใจที่จะให้มีประเด็นได้พูด สองก็คือเขารู้จริงๆเหรอทำไมรู้เส้นสายใหญ่ขนาดนั้นเหรอปกติเนี่ย เวลาจะมีการอ่านคำพิพากษานะผมว่า ไม่ใช่ผมว่านะที่เราเคยเจอบ่อยๆศาลก็จะส่งหมาย มาถึงตัวทนายจำเลยด้วยและตัวจำเลยด้วยจำเลยนี่ ต้องชัดเจนอยู่แล้วนะเพราะว่าหากเขาไปไม่ไปฟังคำพิพากษาในวันนัดเนี่ย เขาจะทำให้ถูก ยังไงอ่ะ คือไม่ไปก็หนีเลยก็อาจจะ เลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกหมายจับก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันเป็นวันนัดที่เขานัดกับศาลอยู่แล้วนะ ดังนั้นนี่ เรารู้แล้วว่าตอนนี้นี่ยังไม่มีหมายมาถึงชัยพลเลยแล้วก็ทนายที่รับผิดชอบอยู่กรุงเทพ ท่านก็ไม่ได้รับหมายเหมือนกันไม่รู้ใครมาป่วนมาปั่นเนาะแต่เราก็ได้วิเคราะห์คดีไปเยอะแล้วนะทั้งฝ่ายเราเองฝ่ายกึ่งเราเองนะเหมือนดาบนี่ก็อธิบายไปเยอะ ไม่รู้ นายคนที่ผมพูดถึงนี่ไม่หัวร้อนเพราะอะไรเพราะกลัว เขากลัวความคมของดาบหรือเปล่านะ ก็เลยไม่เอาเรื่องเอาราวนะ ก็ถือว่าพวกเรา ก็มีแนวความคิดอีกฝ่ายหนึ่งนะว่า วันที่หนึ่งคงไม่ฉุกละหุกอย่างนั้นหรอกเพราะว่าไม่มีหมายนะครับเรียนให้ทราบว่าไม่มีหมายแจ้งมายังชัยพลและก็ยังทนายของจำเลยนะว่าต้องไปฟังคำพิพากษาในวันที่1มิถุนาแต่หากท่านใดเนี่ย เป็นคนในจริงได้ฟังผมก็ ถ้ามีไลน์ก็แชทมาบอกเลยนะแต่ถ้าไม่มีไลน์ก็ไม่ต้องเม้นข้างหน้าก็ได้นะครับเพราะว่า คนที่ส่งมาบอกนี่ก็เป็นคนวงในติดกับทนายอยู่นะ ก็โอเคนะครับ วันนี้เรามาดูการแสดงธาตุแท้ของคนบางคน ซึ่งในความสายตาผมเนี่ยไม่เหมาะสม ถามว่าผมเกี่ยวอะไรเขาไม่เกี่ยวแล้วครับ แต่ผมบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ ว่าจะเอาความอาฆาตมาตร้ายนี่ บอกกล่าวออกมาสู่หน้าจอไอ้นี่มันตีกลับไปหาตัวเองล้วนๆนะ ไปฟังเราฟังดูเราลองฟังดู ก็แน่นอนจะต้องมีหลายคนนะครับ เอาไปเปิด ไม่ต้องไปเปิดดูเขาเองหรอก เดี๋ยวสนับสนุนนี่เขาได้เยอะ เขายิ่งจัดตัวลอยขึ้นไปอีกเนาะโอเคนะครับ วันนี้เราพบกันในช่วงสั้นๆหวังว่าจะมีคนดูนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ